ระบายน้ำผ่ากลางไอเนี่ยอกแตกของจริงดาวตัวนี้ที่มาอยู่เนี่ยมันจะโดนน้ำชงออกไปทุบเลยพอคุณต้องการหน้ากว้างปุ๊บคุณต้องทุบ
วันนี้นะคะเรามาดูฮวงจุ้ยนะคะ บริษัทค้าส่งขนมนะคะที่รังสิตค่ะ ลูกค้านะคะเดิมเนี่ยเขามีตึกสองคูหาอยู่แล้ว แล้วธุรกิจเนี่ยก็ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเขาก็ซื้อเพิ่มข้างๆนะคะ ที่เดิมเป็นอู่มาก่อนและข้างหลังเนี่ยก็จะมีโกดังขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้านะคะต้องการความมั่นใจนะคะ ก่อนจะรีโนเวทนะคะ ก็เลยเชิญซินแสมาว่าจะต้องจัดฮวงจุ้ยยังไงนะคะ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนนะคะ เพราะว่าตัวอาคารนี้เป็นตึกเก่านะคะทำให้ไม่มีแปลนมาดูว่าซินแสจะรับมือกับอาคารแบบนี้ยังไงค่ะ
เอาอย่างนี้อ่ะเริ่มเอาข้างหน้านี้ก่อนนะ เราอยู่ที่นี่ห้าปีแล้วเนี่ยรถวิ่งมาทางนี้เยอะไหมถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก่อนข้างหน้าสุดเลยเนี่ยแนวเนี้ยทั้งแนวทำเป็นระแนงไม้ใช่ออกมาจะเป็นให้เป็นระแนงไม้ห้ามเป็นปูนเพราะว่าเดี๋ยวบ้านข้างๆเขาจะมีปัญหาให้เป็นระแนงไม้แล้วก็จะติดรูปผลิตภัณฑ์ติดอะไรก็ติดไปทีนี้เนี่ยพอเราทุบรวมแล้วเนี่ยเราต้องย้ายห้องแม่กับห้องน้ำห้องแม่เพราะว่าไม่งั้นห้องน้ำจะอยู่กลางหลังบ้านทุบเลยเดี๋ยวผมจะวัดองศาของตัวตึกทั้งสองอันนะเดี๋ยวเราจดไว้ โอ้โหมันลึกกว่าบ้านหลังนู้นอีกนี่ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนู้นนี่เข้ามาก็แค่แถวนี้เองมั้งพอคุณต้องการหน้ากว้างปุ๊บคุณต้องทุบคุณต้องต้องการทุบไอ้ตัวกำแพงเชื่อมถึงกันพอมันเชื่อมถึงกันปุ๊บมันก็เท่ากับเป็นยูนิตเดียวกัน แล้วถ้าเกิดมันมีท่อระบายน้ำผ่ากลางไอ้เนี่ยอกแตกของจริงแล้วห้องน้ำเนี่ยเราจะต้องย้ายไปอยู่มุมๆเลยไม่ลืมนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแปลนแล้วเดี๋ยวส่งมาแต่เอาตัวคีย์หลักๆตัวนี้นะ เราสามารถทำอะไรกับสนามเด็กเล่นนั้นได้บ้างเราไปปลูกต้นไม้ได้ไหมขอทางเทศบาลรังสิตขอเอาต้นไม้ไปเป็นกระถางสวยๆไปลงให้เขาได้ไหมต้นไม้ไปบริจาคของส่วนรวมเลยทำให้มันสวยๆไปเพราะว่าดาวตัวนี้ที่มาอยู่เนี่ยมันจะโดนน้ำชงออกไปคือไอ้คลองเนี้ยมันวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมแล้วตรงนู้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคลองตัวนี้จะวิ่งไปทางด้านนู้นแล้วตรงนู้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางการไหลของคลองตัวนี้จะวิ่งไปทางนู้นทีนี้ตอนตอนที่คุณอยู่ห้องนู้นเนี่ยมันไม่เห็นคลองตัวนี้มันเห็นแต่ถนนวิ่งเข้ามาแต่พอคุณย้ายมาปั้งปุ๊บเนี่ยมันเห็นคลองตัวนี้แล้วพอเห็นคลองตัวนี้ปุ๊บเนี่ยคลองตัวนี้จะมีส่วนหนึ่งอ่ะที่ทำให้พลังของเราหลุดออกไปถ้าทำได้ลองไปคุยดูว่าเราก็ตกแต่งให้มันสวยๆ โดยการตรงนี้เราขอเอากระถางต้นไม้เนี่ยมาวางสวยๆได้ไหมข้างรั้วที่มันติดคลองนั่นน่ะความจำเป็นของเราที่เราต้องทำเพราะว่าเพื่อเราจะได้ไม่เห็นเดี๋ยวถึงเวลาตรงนั้นก็กำหนดตำแหน่งตัวติดตัวดูดอากาศแล้วเดี๋ยวเราก็ดูอีกทีว่าในแง่ของงานก่อสร้างเราจะทำยังไงได้บ้างเพราะว่าการติดตัวดูดอากาศเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นกระตุ้นพลังซึ่งเราก็จะเปิดตอนเช้าเปิดร้านกี่โมงอ่ะ เออเราก็เปิดตอนเราเปิดร้านหกโมงแล้วก็เปิดตัวดูดอากาศดูดมันจนถึงประมาณเก้าโมงอ่ะ ข้างหน้าคือรายรับ ข้างหลังคือรายจ่าย ข้างหน้ารับสี่คูหา ข้างหลังจ่ายไปสองคูหา มีเหลือ เออ มีเหลือ ในมุมผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำประตูบานใหญ่บานเดียวเพื่อเปิดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆดูเราค่อยๆตัดสินใจแล้วกัน ถ้าเป็นผมนะ ถ้ามันมีสามคันนะ ผมจะทำแบ่งเป็นสามช่องเลย แล้วเราก็เปิดเฉพาะวันนี้ มากี่คันปุ๊บเปิดแค่นั้นนะ เปิดเสร็จแล้วก็ปิด ตอนนี้เราจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยปูนใช่ไหม เราอ่ะจะต้องยกหลังคาขึ้นไปให้มีช่องว่างระหว่างหลังคากับปูนเนี่ยอย่างน้อยประมาณเมตรหนึ่ง คือไม่งั้นมันไม่ มันไม่มีทางทำลายกระแสของการเชื่อมของตัวนี้กับตัวบ้านอย่างสมบูรณ์ เสร็จแล้วก็ติดไอ้ตัวตัวดูดอากาศดูดข้างบนดูดขึ้นไป เพื่อทำลายพลัง ดูดทุกชั่วโมงประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีก็ได้ดูด เพื่อจะได้ดึงกระแสจากฝั่งนี้มาจากฝั่งนี้แล้วก็ออกไปทิ้งข้างบนเลย แล้วเผื่อในอนาคตเกิดอยากจะขายกับในหมู่บ้านนี้ก็เปิดขายได้ด้วย พื้นที่ห้องน้ำเดิมเนี่ยนะให้เป็นห้องนอนของคุณยาย นะเพราะมันดีทั้งยุคแปดยุคเก้าจริงๆเนี่ยเป็นบานทึบมันก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าให้ดีหน่อยเนี่ย ที่มันมีช่องอากาศดีกว่า เพื่อได้อากาศมันจะได้ถ่ายเท เพื่อให้เวลาเราปิดเนี่ยอากาศเนี่ยมันจะได้มีการ movement ระหว่างอากาศภายในห้องกับนอกห้อง เพื่อที่ว่าเวลาเรา เข้ามานอนเนี่ยอากาศมันจะได้ fresh อยู่ แต่ในห้องน้ำเนี่ยเราไม่ต้องการให้ชี่ไม่ดีออกมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นประตูทึบ ห้องนี้เนี่ย ยังไงในยุคเก้าอ่ะไม่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามานั่งเล่นชิลๆได้ไง นั่งพักผ่อนคือคือนั่งพักผ่อนประเภทแบบทำงานมาเหนื่อยๆว่าจะมานั่งดูทีวีนั่งอะไรเงี้ยตามสบายไม่ได้เสียอะไร แต่ว่าเราตำแหน่งอย่างเงี้ยไม่ควรมานั่งทำงาน สมมุติถ้าเราจะมานั่งคุยธุรกิจ เราอาจจะโดนเขากดราคาหรือไม่โดนเขาเครดิตมาแล้วก็เชิดเครดิตไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ ส่วนไอ้เสาไฟเนี้ยไม่มีอะไร คือถ้ามันเป็นหม้อแปลงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเราเลย เดี๋ยวพอหลังจากดูวันนี้แล้วเนี่ยเก็บข้อมูลเก็บอะไรไปนะ องศาที่ผมวัดต้องเก็บไว้ เพราะในอนาคตต้องใช้ คือทุบสองอันเชื่อมกันเนี่ยแล้วปรับปรุงเนี่ยมันงานใหญ่แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทางสถาปนิกหรือคน ที่เขาทำเนี่ยเขียนแปลนมานะพอเขียนแปลนมาเสร็จปุ๊บก็เอาข้อมูลที่ผมให้ว่าเราจะวางตำแหน่งห้องต่างๆไว้ยังไง เสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งไปให้ผมตรวจ โอเคไหม